energy เต็มมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ drop แล้วครับ
มีแค่นั้นครับ
เร็วจังอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว boost ให้ครับ เอาพรชีวันเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
พรชีวันเมื่อยไหม
ไม่เมื่อย
สามสี่
เหนื่อยเราไม่เมื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเชียร์เราเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย
นะครับ
มีใครเกิดทันเพลงนี้จริงๆเกิดทันเพลงนี้จริง
อะไรนะคะ
อันนี้ไม่ใช่เพลงเชียร์เหรอครับ
ตามสแตน
ตามสแตน
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้
จริงเหรอคะ
จริงเหรอครับ
จริงๆ
เป็นยังไงคะ
จริง
จริงเราเตรียมตัวกันมาร่วมเดือนเนาะ
ใช่
งานนี้
ต้องค่ะ จริงๆ ตั้งแต่เกิดมานี่คือวางแผน
วางแผนไว้เลย
วันนี้จะมีวันนี้เกิดขึ้นแน่นอนเรา
ขอโทษแทนน้องๆด้วยนะครับผม
เดือนก่อนผมส่งพี่ก้าวไปว่ายน้ำที่อิสราเอล
ว้าว
ไปทำไมถึงนู่นครับ
เมื่ออาทิตย์ก่อนไปอาบูดาบี
อ๋อ
ว่าว่ายังไงว่าอย่างนี้หรือว่าว่ายังไง
สวัสดี
สวัสดีครับขอโทษแทนด้วยครับ
ขอโทษแทนลูกทีมผมด้วยนะครับ
ถนัดกีฬาประเภทไหนกัน
เอา
กินวิบากครับพวกเราทุกคนถนัดมากกินวิบาก
ใช่ทุกคนถนัดกินหมดเลยค่ะ
ตัวเต็งทีมเราก็คือพีพีครับ
พระเอกกินลำบากอยู่นะ
กินลำบากครับจัดฟันอยู่
อ่ะสาวๆพร้อมแค่ไหนกับ
เต็มที่
เต็มที่เอาตรงๆนะคะว่าสาวๆตรงเนี้ยไม่พอหนุ่มตรงนี้เยอะมากมีกี่คนคะเนี่ยกำยำมากอย่าว่าเลย อย่างเราก็กำยำเหมือนกัน
เรียกว่าจริงๆวันนี้ไม่ได้มาเป็นสาวๆ มาเป็นน้องชายของทุกคนค่ะ
พี่ครับ
มาช่วยเตะบอลค่ะ
หนุ่มๆล่ะติดฟิตร่างกายมาเพื่อเอาชนะยังไงบ้าง
ก็พี่ก้าวชวนไปเวทอยู่เรื่อยๆครับเนืองๆกันหกคน
แต่แต่อยู่เรื่อยๆนี่คือเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเน้นเข้าร่วม
อ่ะไหนพี่ก้าว
เข้ารอบ
อะไรนะห้องห้องน้ำอยู่ทางไหนครับ
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวไปทางไหน
ห้องน้
ถอดเสื้อได้ไหม
ถอดเสื้อได้ไหมครับ
ำไม่ดีกว่าครับ
ไปถอดในเกมได้ไหมคะ
เออ
ความตั้งใจวันนี้คือมาเอาความชนะอย่างเดียวเลยว่าวันนี้เลย
เราพูดกันแค่นี้ครับว่าเมื่อวานเราซ้อมกันนะครับเราเล่นเกือบทุกเกมสีฟ้าที่หนึ่งตลอดครับ
หนูสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยอ่ะ
เมื่อวานที่เราซ้อมกันเราตึงกันมากเลยนะ
อะไร
ตึงไปหมดปวดขา
เมื่อยมากเลยค่ะ
ต้องมายืด
เรามาเอาชนะหรือมาเอามีมคนเดียวเนี่ย
มาเอา
เอาสนุกเนาะ
เอามามาเอามีมด้วยค่ะ
มีการ shot feel เกิดขึ้น
คืออย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเป็นที่หนึ่งในดวงใจเธอผมหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าพวกเราจะเป็นที่หนึ่งในดวงใจคุณครับ
แน่
เป็นเรื่องสุดท้ายแต่เรา
Energy เต็มร้อยค่ะ
แน่นอน
ครับผม
มาก่อนมาหลังไม่สำคัญ แต่มาพร้อม ๆ กันนี่คือสิ่งที่สำคัญกว่า
เฮ้ย
เขานัดเจ็ดโมงมากี่โมงคะ
เรามาเจ็ดโมงครับ
ตรงเวลา
ค่ะ
มีวันวันทีมไหน
เหมือนทีมไหนไหม
ต้องกลัวด้วยเหรอครับต้องกลัวด้วยเหรอ
ตอนนี้แอบหวั่นละออจันทร์
อ้าว
ทำไมคะ
ละออจันทร์เขาบึกบึนมากเลยครับตอนนี้
ถูกต้อง
เขาบึกบึนมาก
โอ้โห
มีแขกรับเชิญพิเศษ
ใช่
ใช่ใช่ได้ข่าวว่าจะมีแบบว่ากีฬาที่ใช้แรงกันด้วย
ใช่ครับ
ใช่เราต้องหวั่นนิดนึง
เราใช้คำนี้ดีกว่าพี่ก้าว
มันสมองอยู่นะ
อ่าพี่ออฟพี่ออฟยังไงพี่ออฟ
อ่ะพี่ออฟ
มันสมองทีม
มันสมองทีมเดี๋ยวผมวางแผนเองทีมเราชนะแน่นอน
นั่น
อ่า
ได้ข่าวว่าตอนซ้อมนี่คุณไม่ได้วางแผนเลย
ที่เราใช้ feeling
อ๋อใช้ feeling
เราใช้แผน B แผน B ก่อนแผน A
ใช่แผน A มาที่หลังเราเริ่ม
อ๋อ
B ก่อนเลย ถ้า B ไม่ได้ก็ค่อยตามไป
โอเค
C
ครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมไหมฮะ
เขาหน่อยว่าทีมเราเจ๋งไง
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
เมื่อยเราก็ไม่เมื่อยไม่มีอะไรมาก
วันนี้สีเหลืองมาคนเดียวเหรอคะ โอ้ยเงาหน่อยนะเงาหน่อยนะไม่เป็นไร
พอดีเราไปเป็นสีครับ
เรามาเป็นทีมเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
ฝากด้วยครับ
สู้
ละครหน่อยของเรา ก็อีกไม่นานแล้วจะได้ดูกัน เป็นเรื่องที่แฟนๆรอคอยนานที่สุด
ครับผมตอนนี้ก็ใจพิสุทธิ์ต่อ อี พี เก้า แล้วฮะอีกไม่นานก็จะเป็นขวัญฤทัยแล้วก็
ไม่ใช่หนูสอน
ขอโทษทีฮะเมื่อเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอา
อยากเล่นมุกอยากเล่นมุกค่ะ
อีกไม่นานก็จะเป็นดูดอับสอมแล้วก็พรชีวันแล้วนะครับผมก็ฝากละครของพวกเราด้วยฝากแฟนๆละครช่องสามทุกคนเนี่ยเบามือกับพวกเราหน่อยนะครับผมก็เอ็นดูพวกเราด้วย
ๆเห็นเห็นก็บอกว่าหวาน
หวานเจี๊ยบ
ใช่ เป็นทีม Fight for Love
คือเราเราเราไม่ได้หวานกันที่แค่ไทยแลนด์นะครับ แต่เราขนกันไปหวานที่สวิตเซอร์แลนด์
หวานบนยอดเขาค่ะ
แต่ว่าบางบางซีนเราก็ไปที่ปลั๊กปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟแทนถูกต้อง
ปลั๊กช่องปลั๊กช่อง
นี้
คือเรียกว่าแบบรอนานแต่คุ้มค่าแน่นอน
แน่นอน
แน่นอน
ครับผมคุ้มค่าแน่นอนครับ
มีอะไรอยาก spoil ก่อนไหม
โอ้ยก็
วิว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 
วิวสวยภาพสวย
ใช่
บทดีนักแสดงน่ารักทุกค
ถูกต้อง
น
ใช่ครับ
เคมีพวกเราลงตัวหมดโหไม่ดูไม่ได้แล้วค่ะแบบเนี้ย
นี่ นักแสดงนี่ดีมาก ไอ้หลงไก่ขาวอ่ะ
เอ้ยคือยังไงนะ
ไอ้หลงไก่ขาวน้องหมาที่สวิตเซอร์แลนด์อะ
โอ้โห
อ๋อ
เรียกว่าทุกตัวทุกตัวละครไม่ว่าจะหลากเสริมดีหมดเลย
ดีหมด
ต้นไม้ก็ดีค่ะ
ทุกอย่างดีไปหมด
ดีไปหมดยกเว้น
ยกเว้น
คนดูที่ต้องมาดูให้เห็นว่ามันดีจริง
อ๋อ
เอาเอาไปว่าอย่างนี้ครับ คือหลายๆคนรู้สึกว่าอยากรู้ว่าสวิตเซอร์แลนด์สวยแค่ไหน
ครับ
ภาคที่แล้วนะครับ เราพาไปดูที่หนึ่ง
อ่า
ภาคนี้เราจะพาคุณไปดูที่ใหม่ ๆ ได้ไปท่องเที่ยวอะไรใหม่ๆ
ครับ
คุณจะไม่ได้เห็นแค่ความสนุกของคู่พระนางเขา
ถูกต้อง
แต่คุณจะได้เห็นความสวยงามของสวิตเซอร์แลนด์
อืม
แล้วก็ความน่ารักขี้อ้อนของคู่พระนางเขาด้วย
และยิ่งแบบว่าถ้าใครใช้คำว่ามีทั้งคนที่อ่านหนังสือมาก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือบอกเลยว่าได้รับได้รับความครบเครื่องมาเหมือนกันเลย
ถูกต้องครับ
พูดเหมือนเป็นร้านอาหารเลยอะค่ะ
ๆ จริง ๆ ความน่ารักไม่ได้อยู่แค่คู่พระนางหรือคู่รอง แต่ว่านักแสดงทุกคนมีเสน่ห์ในตัวละครหมด แล้วก็
ใช่ครับ
มีเรื่องราวมีเนื้อหาที่พอดูแล้วทุกคนจะได้อมยิ้มตามกันแน่นอน
ระวังอย่างเดียวค่ะ ระวังหลงเสน่ห์พรชีวัน
เรียกได้ว่าครบรถ
ครบรถ
ละครเรา
ใช่ครับ
อยากเห็นพีพีพูด keyword ต่างๆในละครชีวันจะขาด
โอ้ งั้นคุณจะต้องช่วยตอบนะ
ได้ครับได้ฮะ
ห้าสี่สามสอง action
ชีวันจะถาม คุณสรุปก็แค่ตอบ
อืม
คุณชอบอยู่กับคนแบบไหนคะ A พูดน้อยกว่าเรา B พูดมากมากกว่าเรา
พูดมากกว่า
อุ้ยพูดพร้อมกันด้วยอ่ะ
แค่นี้พอแค่นี้พอ
ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวชีวาต้องพูดแล้วค่ะ
ใช่
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับฝากเชียร์พวกเราด้วยครับวันนี้
ขอบคุณนะครับ
ได้ข่าวว่าอยู่รอสัมภาษณ์จนถึงเลิกเลยใช่ไหมฮะเอาไม่เหรอ
ทำไมทุกคนใส่หน้ากันหมดเลยนะ
ไม่มีใครพยักหน้า
ทุกคนใส่หน้าครับ ครับ
ครับ
ด้านข้างเลยค่ะน้องๆกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามกล้องนี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ